บัลลังก์รักพระชายาเจ็ด ตอนที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ซา เจ้ายังมีหน้ามาร้องไห้อีกเหรอ ข้าบอกเจ้าแล้ว ไม่ใช่หรือว่าอย่าก่อเรื่องก่อนพิธีแต่งงานกับรุ่ยอ๋อง แล้วนี่เจ้าทำอะไร ท่านป้า เรื่องห้องเก็บฟืนข้ารู้หมดแล้ว ข้าถามเจ้าหน่อยเถอะ ทำไมต้องไปหาเรื่องมู่หลงชิวอี้ แม่ทัพมู่หลง แม่ทัพมู่หลงห้าว เสด็จพี่ใจเย็นก่อนเถิด ซินเอ๋อรู้ตัวว่าผิดแล้ว ครั้งนี้ท่านก็ยกโทษให้นางเถอะ นั่นสิเสด็จแม่ พวกเราหาทางแก้ไขกันก่อนดีกว่า คงไม่คิดจะให้ซินเอ๋อแต่งงานกับหลี่โม่จริงๆใช่ไหม ไม่เช่นนั้นแล้ว จะทำยังไงได้อีก เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ข้าก็จะไม่ทำ ข้าทำอะไรไม่ได้ แต่ข้าก็จะพิจารณาเรื่องนี้ดู แต่ข้าก็พิจารณา พิจารณาเรื่องนี้ดูแล้ว แต่งกับหลี่โม่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ก็ได้ ตอนนี้ผู้กุมอำนาจทุกฝ่ายต่างก็คิดที่จะยึดครองบัลลังก์ ซินเอ๋อแต่งงานกับหลี่โม่อย่างน้อยก็เป็นฮูหยิน ก็เป็นหูเป็นตาได้ ส่วนมู่หลงชิวอี้กับหลี่เจี้ยน อีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลล่าสัตว์แล้วไม่ใช่หรือ เจ้าเด็กอมมือสองคนนั่นคงกระโดดโลดเต้นได้อีกไม่นาน อีกได้ไม่กี่วันหรอก มู่หลงซินเอ๋อทำเกินไปจริงๆ นางทำ นางทำเรื่องร้ายแรงขนาดนั้น ถ้าหากตอนนี้นะ ถ้าหากตอนนั้นท่านอ๋องไม่อยู่ล่ะก็คุณหนูคงไม่รอด แต่ว่าก็ว่าเถอะ ข้าเข้าใจที่จะโมโห แต่เสี่ยวเหมย ทำไมจะต้องตีข้าด้วย เจ้าดุข้าด้วยทำไมเล่า ข้าตีผิด ข้าตีผิดไม่ได้หรือ แม่เจ้าเสี่ยวเหมยน่ารักเกินไปแล้ว น่ารักจนอยากจะ จะร้องขอชีวิตเลย เสี่ยวเหมยพูดถูก ครั้งนี้ที่ข้ารอดมาได้ เพราะหลี่เจี้ยนช่วย หลี่เจี้ยน ครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านจริงๆ ไม่เป็นไร เพราะยังไงเจ้า เพราะยังไงเจ้าขอบคุณข้าไปแล้วในห้องเก็บฟืน หลี่เจี้ยนท่าน จะว่าไป เจ้าทำลายความฝันที่จะได้เป็นพระชายาขององค์รัชทายาท ความฝันที่จะได้เป็นพระชายารัชทายาทของพี่สาวเจ้า ให้นางแต่งกับหลีโม่ เจ้าไม่กลัวว่านาง เจ้าไม่กลัวว่าจากนี้นางจะร่วมมือกับหลีโม่เหรอ นางร่วมมือกับหลีโม่เหรอ ถ้างั้นก็หาวิธีการที่ทำให้พวกเขาไม่ลงรอยกันก็พอแล้ว เสี่ยวจู้ต้องพึ่งเจ้าแล้ว พระชายา พรุ่งนี้เป็นวันแต่งงานของพวกเขาไม่ใช่หรือเพคะ ถ้างั้นเรา ปัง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  เจ้าสาวมาถึงแล้ว ตอนที่ยี่สิบห้า เจ้าสาวมาถึงแล้ว ดูแลดูแลเจ้าสาวมาแล้ว ถึงเป็นพระชายาองค์รัชทายาทไม่ได้ แต่ข้าก็ได้ แต่ข้าก็ยังได้แต่งงานกับองค์ชายอยู่ดี มู่หลงชิวอี้ เจ้าจะทำอะไรข้าได้ พิธีรับเจ้าสาว พิธีที่หนึ่ง ข้ามอ่างไฟ ปัก แป๊ะแป๊ะ อะ ไฟไหม้ พระเจ้าช่วยไฟไหม้แล้ว ไฟลวกไฟลวกค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย อยู่นิ่งทำไมรีบไปเอาน้ำมันสิ ท่านพี่ไม่ต้องกลัวเข้ามาช่วยแล้วนะ ว้าย มู่หลงชิวอี้จะต้องใจมู่หลงชิวอี้จะต้องใจสาดใส่ข้าใช่ไหม ไม่ใช่นะคะท่านพี่ ข้าแค่อยากช่วยท่าน เจ้ายังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ โครมซาโอ๊ย ที่รักจะเป็นอะไรไหม พอได้แล้ว เห็นเห็นอยู่ว่าชิวอี้ช่วยเจ้า แต่เจ้ายังทำร้ายนางจนมือโดนไฟลวก เจ้าที่ เจ้าที่เป็นพี่ปฏิบัติหน้าปฏิบัติกับน้องของตัวเองเช่นนี้หรือ กระหม่อมขอทูลฝ่าบาท ไฟ ไฟเมื่อครู่นี้ลุกโชนแปลกๆ นั่นเลย นั่นเลยช่าไม่ใช่หรือ ที่เป็นกุนซือของชายรองไง แต่เขายังเป็นนักทำนายด้วย ได้ยินมาว่าเขาไม่ใช่แค่เชี่ยวชาญแผนการรบทางนั้น กระหม่อมได้ลองคำนวณดูแล้ว พบว่าหงหวงแห่งของคุณหนูซินเอ๋อและองค์ชายรองขัดขวางกันมาก ฟูไม่เช่นนั้น หยุดดับ ไฟชั่วจะลุกโชนเช่นนี้ก่อนพิธีแต่งงานจะเสร็จได้เช่นไร จะว่าไงนะ อะไร อะไรนะขัดขวางกันงั้นเหรอ ใช่แล้ว รูปร่างไฟดูแปลกจริงๆ ดังนั้นกระหม่อมมีข้อเสนอพะยะค่ะ ให้คุณหนูซินเอ๋อเข้าตำหนักจากประตูเล็กในฐานะอนุภรรยาพะยะค่ะ ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่า ถ้าอาจผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน บัลลังก์รักพระชายาเจ็ดโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้อาจจะสั้นหน่อยเนาะ แต่ก็เอามาให้สองตอนเลย บ๊ายบายค่ะทุกคน
なんで年って取るんだ。